เราไม่ get ว่าเฮ้ยแล้วทำไมพวกแบบว่าไม่ตรงทำไมจะมาน้อยอกน้อยใจอะไรแบบ
ก็ทำตัวเองให้มันตรง beauty standard สิก็จะได้จบ
อะไรนะนี่นายรู้สึกไม่ทันโลกงั้นเหรอ
ไม่ได้การล่ะ มาฟังเราสิกับ
อะไรนะ
พอดแคสต์
อ้าวตรงตาม beauty standard ก็ผิดเหรอ
ก็ตัวแม่จะแคร์เพื่อ เธอว่าไง
ถ้าตัวแม่จริงก็ไม่แคร์แหละเพราะว่ามันมี beauty standard
เออ ก็จริงใช่
ไงอ่ะ คือคนที่แคร์มันก็จะเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้ตรงตาม
อ่า
beauty standard ขนาดนั้นหรือแทบจะไม่ตรง
อืมหรือ
beauty standard เลย
หรือมีความกดดันว่าต้องตรงกับ
เออ
beauty standard ถึงจะทำแบบนั้นแบบนี้ได้ beauty standard อ่ะมันก็คือเรื่องมาตรฐานความงามที่สังคมตั้งไว้ แล้วมันก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละทวีปแต่ละประเทศแต่ว่า
แต่ละช่วงเวลาด้วย
ใช่แต่ละช่วงเวลาด้วย ซึ่งอย่างเอเชียเราก็จะค่อนข้างคุ้นเคยว่าต้องแบบขาวต้องตัวเล็กแต่จิ๋วอืมต้องดูต้องดูมีความคิ้วหวานเออ
ขาวใส หรือไม่ก็ถ้าจะเป็นแนวแบบเก๋แนว fierce แล้วก็
อืม ใช่
ดูแบบว่ามีแบบความ unique
ใช่แล้วก็จะโดนชมไม่ใช่ชมว่าสวยด้วยแต่เวลาโดนชมก็จะเป็นอีกคำหนึ่งเป็นแบบว่าเฮ้ยดูเก๋มากหน้าเก๋ชิคใดๆซึ่ง standard ของการที่จะไปเป็นหน้าชิคหรือหน้าเก๋นั้นก็จะมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อืม ก็คือการที่จะเป็นคนหมายถึงว่าถ้าเป็นสไตล์คนคมแล้วจะโดนชมว่าคุณเก๋คุณชิคมันก็จะมีเหมือน
อืม มี standard ของมันอีกที
เออมันจะมี checklist ไว้อยู่ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ แม่น
หรือว่าคนที่เป็นแนวสายน่ารักก็จะมี checklist อยู่ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถึงจะนับว่าน่ารักหรือว่าคนที่แบบว่าเป็นสายหมวยก็จะต้องมี
อืม
checklist อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าจะเป็นหมวยแล้วเท่ากับดีหรือเอาจริงๆในแบบว่าแวดวงของถ้าสมมติว่าเป็นคนที่คนอ้วนอ่ะก็จะมี
อืม อ่ะ
checklist เหมือนกันว่าอันเนี้ยนับว่าเป็นอ้วนดูดีเอาง่ายๆนะจริงๆคือทุกอย่างมันมีเขามันมีผลกับ standard หมดเลยเอาจริงๆก็อ่ะเขาเรียกว่าเพศกำเนิดที่เป็นเพศชายกับเพศหญิงอะที่เป็นคนอ้วนเหมือนกันอะความแบบ
อืม
standard ของผู้หญิงอ้วนกับผู้ชายอ้วนอะก็ไม่เหมือนกันเว้ย
ใช่
หรือว่าถ้าจะเป็นสายผอมผอมแล้วมันโดนชมอะ
ใดๆอืม
ก็จะไม่ใช่ผอมแห้ง
ใช่ผอมไปก็ไม่ตรง beauty standard อีก
ใช่
ไอ้ไอ้เรื่อง beauty standard แบบเนี้ยมันเลยทำให้มันเกิด myth แปลกๆขึ้นมาในสังคมแล้วมันทำให้คนที่ไม่ตรงกับ beauty standard นั้นนะเกิดความกดดันในการใช้ชีวิตไม่มั่นใจใด
อ่ะ เกิดมิดนี่ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกแต่ว่าชวนให้
ๆอืม
ชวนให้เข้าใจเหมือนเป็นการแบบเชื่อมโยงที่ผิดพลาดอะ
ว่าแบบนั้นเท่ากับถูกต้องเท่ากับดีถ้าต้องเหนือจากนั้นคือผิดอย่างแบบเรื่องง่ายๆก็เนี่ยเรื่องรูปร่างแล้วหนึ่งสีผิวผิวหน้าการดูแลนู่นนี่นั่นใดๆว่า
อ่า อืม อยู่เออ
อย่างคนที่เป็นสิวแบบบ่อยๆก็จะโดน
หาว่าสกปรกปะ
ใช่
เอาจริงๆนะเรามีเพื่อนตั้งแต่ตอนมัธยมอะที่เป็นคนแบบมีสิวทั้งรักษากับหมอแล้วก็ดูแลหน้าดีมากแล้วแบบเมื่อตอนแบบสมัยมัธยมอะคือเราเป็นคนที่หน้าใสมากแต่เราไม่ดูแลหน้าเว้ยกลายเป็นว่าแบบจริงๆถ้ามาเทียบขั้นตอนในการดูแลหน้า
อืม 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 อืม
คือเราก็แทบจะแบบว่า ล้างแบบส่งๆอะในขณะที่เพื่อนเราที่เป็นสิวอะคือแบบมันดูแลเออ
อืม ประงบประคบประหงมตัวเองดีมาก
แต่แค่เพราะว่าผลลัพธ์มันออกมาว่าเป็นคนมีสิวอะมันก็ดูกลายเป็นคนสกปรกเลยเว้ย
ๆอืม ซึ่งจริงๆเรื่องเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะเว้ยสิวมันไม่ได้เกิดจากแบบสิ่งสกปรกแค่อย่างเดียวบางคนคือฮอร์โมนเขาพุ่งพล่านมากหรืออาจจะมีฮอร์โมนเพศชายเยอะ
อืม ใช่ อืม
ซึ่งฮอร์โมนเพศชายอ่ะมันจะไปกระตุ้นพวกอาหารที่เรากินเข้าไปทำให้แบบต่อมไขมันบนหน้าเรามันผลิตน้ำมันเยอะเกินแล้วทำให้เกิดเป็นสิวคือมันเป็นเรื่องของระบบทางร่างกายมันมีคำอธิบายทุกอย่างไว้หมดทุกคนไม่ได้อยากจะเป็นสิวไว้เลือกหน้าใสได้ก็เลือกถูกปะเพราะมันง่ายกว่าใช้ชีวิตง่ายกว่าไม่ต้องโดนคนทักไม่ต้องดูแลดีอะไรมากก็ได้
อืม เอาจริงๆมันก็เจ็บนะมิตอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยมากก็คือคนอ้วนเท่ากับคนไม่ดูแลตัวเองเพื่อนเราอีกคนหนึ่ง
อืม
<laughs> เป็นคนที่โครงร่างใหญ่โดยกำเนิดอยู่แล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตอนที่มันแบบออกกำลังกายแล้วก็มีกล้ามเนื้อมีอะไรอะมันก็คือไม่สามารถเล็กไปได้มากกว่านั้นแล้วเพราะว่าโครงใหญ่เก็บปะ
<laughs> อืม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  คือร่างกายเขาเป็นอย่างนั้นสรีระเขาเป็นแบบนั้น
คือใช่สรีระเขาเป็นอย่างนั้นต่อให้ออกกำลังกายจน firm อะก็ยังเป็นคนที่โครงใหญ่อยู่ดี get ปะอย่างเราเองอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราเป็นคนผอมใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราก็เหมือนแบบกินยาแล้วเอฟเฟกต์มันคือทำให้น้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
พอเราอ้วนปุ๊บเราก็เจอเหมือนกันเว้ย
ยาในที่นี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะทุกคนเออ
เออเป็นยารักษา
ใช่เป็นยารักษา
ที่แบบเอฟเฟกต์มันมีผลต่อน้ำหนักก็จะโดนว่าแบบแล้วทำไมไม่ดูแลตัวเองไปออกกำลังกายดิกูก็ออก <laughs> get ไหมหมายถึงว่าแบบมันก็ออกแต่แบบเออมันก็ไม่ได้แบบว่าที่จะแบบผอมเพรียวได้เหมือนก่อนที่มันจะเจอเอฟเฟกต์อะมันจะมีคนที่แบบตรงตาม beauty standard ตั้งแต่จำความได้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังตรงตาม beauty standard เขาอาจจะไม่ได้สัมผัสได้ถึงว่าเออแล้วมันยังไงอะ beauty standard มันมี privilege ด้วยหรอฉันก็แค่เกิดมาอย่างนี้หรือบางคนที่แบบว่าไม่ตรงมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ยังไงทำยังไงก็ไม่ตรงสักทีก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืมอืม ก็จะเห็นความแตกต่างอืม
ก็จะเห็นเห็นในอยู่อย่างนั้นซึ่งอันนี้พูดพูดก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าคนที่ตรง beauty standard เขาร้องขอนะว่าอยากได้ privilege
ใช่ใช่ก็คือเหมือนแสงมันตกไปอยู่กับคนที่ตรง beauty standard เองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจและคนรอบข้างเองก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันคือเหมือนเหมือนมันเป็นไปเองใช่คือมันไม่ว่าจะสัตว์ชนิดไหนๆหรือเป็นมนุษย์เองก็ตามเห็นอะไรที่มันดูดีกว่ามากมันก็จะสะดุดตาเราเป็นพิเศษซึ่งอันเนี้ยเข้าใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันมันเป็นความเคยชิน เราจะ treat ดีกว่าแต่มันก็มีในแง่ที่ว่ารู้ว่าตัวเองตรงตาม
ใช่
beauty standard แล้วก็
อืม
ใช้ประโยชน์จากตรงนี้
อืม
ซึ่งไอการที่แบบตรง beauty standard แล้วไม่ get ว่าเฮ้ยแล้วทำไมพวกแบบว่าไม่ตรงทำไมจะมาน้อยอกน้อยใจอะไรแบบ
ก็ทำตัวเองให้มันตรง beauty standard สิก็จะได้จบ
เอ้ยซึ่งมันจริงๆมันไม่ใช่ไง
ถูกต้อง
คือมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเอาจริง
ใช่ ซึ่งเราจะเจอคำนี้หลายครั้งมากเมื่อคนที่ตรงกับ beauty standard มีดราม่าอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเรื่อง
ๆอืม
beauty standard ของตัวเอง แล้วก็ beauty privilege ของตัวเองใช่
แล้วก็จะ พูด
แล้วก็จะมีความแบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย แล้วทำไมถ้าเธอมาว่าเราเธออิจฉาเราหรอ
อ่า อ่าหรือไม่ก็แบบ
หรือเออ
เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้เราก็พยายามจะเป็นแบบนี้แล้วแบบแล้วทำไมอ่ะเธอไม่พยายามบ้างอ่ะมาจะมาว่าอะไรเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เว้ย
อันเนี้ยคือคือความ toxic สุด
มันยิ่งกลายเป็นการที่แบบไปกดให้คนแบบมึงต้องให้ตรง beauty standard อยากได้รับนั้นหรอตรงสิทำให้ตรงสิอะไรอย่างเงี้ย
อืมซึ่งจริงๆอ่ะ beauty standard มันมีมันมีทุกที่แล้วมันมีมาทุกยุคสมัยมีมาตลอดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่า บางทีการที่เราปฏิบัติกับคนที่อยู่ในสังคมอาจไม่ใช่ทุกคนที่จะตรงตาม beauty standard ถูกปะเราควรจะปฏิบัติพอๆกัน ไม่รู้สิมันต้องใจ
พูดพูดง่ายๆคือมันปฏิบัติอย่างมีสติเว้ย
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าสมมติเราตระหนักถึงประเด็นเรื่อง beauty standard beauty privilege ได้แล้วอะใช้ชีวิตอย่างมีสติอะมันก็ดีกับทุกฝ่ายเว้ยเอาจริงๆเพราะว่าไอการที่พูดประโยคว่าเออถ้าอยากให้คนใจดีอะก็ตรงตาม
จริง
beauty standard สิถ้าถึงจุดหนึ่งทุกคนตรงตาม beauty standard เดี๋ยวมันก็มี standard ใหม่เพิ่มมาเว้ย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันควรจะตระหนักบางทีมันอาจจะเผลอไปอย่างแบบเวลาเราเจอแบบว่าผู้หญิงเหมือนผู้ชายหน้าตาดีอย่างเงี้ย เราก็จะเผลอทำตัวอ่อนหวานไปเหมือนกันแต่แบบเออแต่มันก็คือถ้าเราแบบเอ๊ะขึ้นมาได้มันค่อยๆแบบ
<laughs> อ่าอ่า คือควรจะปฏิบัติคล้ายๆกัน คือความรู้สึกเราอาจจะเอ็นเอียงไปทางคนที่แบบโอเคตรงตาม
เออ
beauty standard มากกว่า แต่การปฏิบัติตัวของเราอ่ะเราต้อง
อืม
เราก็ต้องทำให้ทุกคนเป็นเหมือนเหมือนกันอ่ะ คือ bias มันมีอยู่แล้ว
ใช่
แต่แบบ
ใช่ในใจในหัวคุณจะรู้สึกยังไงจะแบบเออหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าการแสดงออกอะมันมนุษย์มันไม่ใช่สิ่งที่คิดแล้วแบบว่าคิดแล้วออกมาเลยเก็ตปะมันต้องมีการกลั่นกรองหน่อยอะ
อืม ใช่ เรา อืม อืม ถ้าสมมติเราสามารถตระหนักได้ด้วยตัวเองแบบเนี้ย แล้วการปฏิบัติตัวของเราออกไปมันก็จะทำให้ beauty standard หรือ beauty privilege อะไม่ใช่เรื่องที่ toxic กับสังคมขนาดนั้น
อ่ะ
เพราะว่าถ้าถามว่าเราจะทำลายตรงนี้ให้หายไปเลยได้ไหมไม่ได้
ใช่ มันไม่มีทางอืม
ไม่มีทางแล้วก็ beauty standard beauty privilege มันมีในทุกที่ในทุกช่วงชีวิตของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทุกตั้งแต่ทุกคนเรียน
อืม
ตั้งแต่อนุบาลเลยอะ
เอาจริงๆตั้งแต่คลอดมาเลย
จริง
ระหว่างเด็กที่คลอดออกมาแล้วหัวโตแก้มยุ้ยอะกับเด็กที่คลอดออกมาแล้วไม่แก้มยุ้ยอะก็ต่างนะเว้ย
ก็ต่างใช่ใช่คือมันมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ตั้งแต่เราอุแวะอะจนจนเราจะตุยเย่อะ
เออ
<laughs> มันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นแบบความตระหนักแล้วก็การที่เราสามารถควบคุม
จริง การแสดงออกของตัวเองก็เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ได้
เพราะว่าจริงๆแล้วตรงตาม beauty standard มันไม่ใช่เรื่องผิดเว้ยหรือไม่ตรงก็ไม่ใช่เรื่องผิด
ถูก ถูกต้อง
แต่การ treat คนอื่นอ่ะ
ไม่รู้สึกแย่ต่อกันอ่ะ
อาจจะไม่ต้องเท่า เอออาจจะไม่ต้องเท่ากันหมดก็ได้แต่ว่าให้มันแบบคือๆกันอ่ะเออ
ให้เกียรติกันหน่อย ต้องมีความให้เกียรติทุกๆคนให้เท่าๆกัน เพราะว่าไม่ว่าจะตรงหรือไม่ตรง
อืม
ทุกคนก็มีเกียรติแล้วก็มีความรู้สึกมีจิตใจเหมือนกัน
จริงคิดถึงใจคนอื่นให้มากๆคิดว่าแบบถ้าเป็นตัวเองโดนจะรู้สึกยังไงอะจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกพูดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
จริง ใช่ใช่
แล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าที่เรามาพูดแบบเนี้ยมันจะทำให้หายไปใช่ไหม
ใช่ เราแค่อยากจะอยากให้เกิดแรงกระเพื่อมเล็กๆก็ยังดี
เออ แบบรู้สึกขึ้นมาเออว่ะอย่างน้อยก็ยังดี
อืม อืม
อืมหรือว่าใครรู้สึกยังไงอยากมีความคิดเห็นอื่นๆก็สามารถมาแชร์กันได้บ๊ายบาย
จุ๊บ